เรื่องนี้ไปดูต้นกล้วยกับเรื่องที่ไม่กล้วยเลย
สวัสดีครับจักรินทร์หนูคล้ายครูโรงเรียนราชชัยจังหวัดภูเก็ตวันนั้นผมก็ไปตัดกล้วย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง เฮ้ยเสียงขลองวะตานีร้องแกมาสับฉันทำไมก็กล้วยแกอยู่สูงไงเด็ดไม่ถึงก็ต้องสับให้ลงมาต่ำๆอ่ะเฮ้ยแกจะมาสับอย่างนี้ไม่ได้นะเอาทำไมจะไม่ได้อะในเมื่อแกอยู่สูงนักฉันก็สับแกอย่างนี้นี่จะได้ดึงง่ายๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่นี้ฉันก็เด็ดแกได้แล้วบังอาจด้วยอิทธิฤทธิ์แม่ตานีขอสั่งให้แกเตี้ยลงไปเดี๋ยวนี้ ว้ายล่วงล่วง อภินิหารแม่ตานีแม่นี่ช่างสุดยอดอุตส่าห์สับมาตลอดเพื่อให้ยอดกล้วยต่ำแต่ยังดลบันดาลให้แกพลานเพลียงพล้ำดลให้แกเตี้ยต่ำหัวขมำต่ำกว่ากล้วย เนี่ยเพียง เบื่อไอ้โอ้โห ไปดูอีกทีครับตอนแรกคิดว่ากล้วยอยู่สูงสูงแค่สับให้ลงมาก็ไม่มีปัญหาครับแต่พอสับกล้วยลงมาต่ำได้แกดันต่ำลงไปกว่ากล้วยอีกอะ เพราะไม่ได้ดูเลยว่ามีหลุมอยู่ วิแกจงต่ำลงไปกว่าฉันเพียง แล้วเป็นธรรมชาติของคนเดี๋ยวนี้ครับถ้ามีมือถืออยู่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ทำอะไรเลยนอกจากถ่ายคลิปแล้วก็ยืนขำอยู่เนี่ย <laughs> ไม่ขำได้ยังไง ก็มันฮาดีนะคะ
นี่หาจริงๆนะจ๊ะ
ก็หาจริงๆนะสิ
ยิ่งดูซ้ำอีกกี่ที
ยิ่งที่ยิ่งหา
เอาหาได้ ละ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เครือของมันอยู่สูงก็เลยตัดที่คอกล้วยก่อนพอต้นกล้วยคอหักแล้วเครือของมันก็จะห้อยตามก็จะตัดง่ายหน่อยจังหวะที่เอื้อมไปตัดปรากฏว่าพลาดตกหลุมหัวทิ่มขาชี้แฟนก็ขำไม่หยุดไม่ยอมช่วยมัวแต่ขำอย่างเดียวเลยครับ
อย่างน้อยก็มีภาพไว้ให้ดูให้รู้ว่าเราหล่นไปได้ยังไงโอเคนะ
ขอขอบคุณคุณจักรินทร์หนูคล้ายครูโรงเรียนท่าฉัตรชัยจังหวัดภูเก็ตเรื่องตัดกล้วยร่วงตกหลุม